วันนี้เราไปเริ่มกันที่แถลงการสำคัญกันก่อนค่ะคุณผู้ชมแถลงการจากสำนักพระราชวังนะคะเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชวันนี้ทางคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานพระอาการระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าได้ถวายการตรวจติดตามพระอาการหลังจากการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอดลดลงแล้วโดยการถวายตรวจเอ็กซเรย์พระปัปผาสะหรือปอดเป็นระยะไม่พบลักษณะของการอักเสบแต่มีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆเป็นครั้งคราวผลการตรวจพระโลหิตไม่บ่งชี้ว่ามีการอักเสบติดเชื้อจึงได้หยุดการถวายพระโอสถปฏิชีวนะ ต่อมาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆพระชีพจรเริ่มเร็วขึ้นหายพระทัยเร็วและมีพระเสมหะมากผลการตรวจพระโลหิตบ่งชี้ถึงการอักเสบติดเชื้อผลเอ็กซเรย์พระประภาสะหรือปอดพบลักษณะการอักเสบของพระปัปผาสะด้านซ้ายและพบว่ามีน้ำคั่งในช่องเยื่อหุ้มพระประภาสะเล็กน้อยทางคณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ไม่มีพระประหลอดหรือไข้การหายพระทัยเป็นปกติพระเสมหะลดลงและผลการตรวจพระโลหิตบ่งชี้ถึงการอักเสบติดเชื้อลดลงแต่พระบังควรเบาหรือปัสสาวะยังคงมีปริมาณน้อยคณะแพทย์ได้ถวายการรักษาวิธีทดแทนไต ซี อาร์ อาร์ ที ต่อไปและเฝ้าติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันค่ะ